สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพครับเรามาคุยเรื่องพันตำรวจเอกคนหนึ่งนะฮะถูกกล่าวหาว่าทุจริตการสอบ นะครับตอนแรกก็นึกว่า นะรู้ข้อสอบหรือข้อสอบรั่วปรากฏศาลเขาชี้แจงมาแล้วไม่ใช่ นะครับนะเขาชี้แจงมาแล้วก็ปรากฏว่านะจดย่อตัวบทกฎหมายนะครับ แล้วก็แอบเอาเข้าไปในห้องสอบในการสอบตุลาการหรือสอบผู้พิพากษานะครับ นะคือหลักแล้วเนี่ยถ้าเราเรียนกฎหมายเราอยากเป็นผู้พิพากษา เราอยากเป็นตุลาการเนี่ยเราต้องมีความแม่นยำในตัวบทกฎหมายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความแม่นยำในตัวบทกฎหมาย เราจำตัวบทกฎหมายไม่ได้เนี่ย เราจะไปตัดสินคดีได้ยังไงล่ะวันข้างหน้าเนี่ยสมมุติถ้าเกิดว่าจับพลัดจับผลูเราเกิดสอบข้อเขียนผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ยเข้าไปเป็นผู้พิพากษาหรือเป็นตุลาการ แล้วจำตัวบทผิดพลาดพิพากษาผิดตัวบทผิดมาตราเนี่ย ความเสียหายมันจะเกิดขึ้นกับกระบวนการยุติธรรมความเสียหายมันจะเกิดกับคู่ความนะครับเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่นะครับดูคดีนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ ถ้าคุณอยากจะเป็นผู้พิพากษาอยากจะเป็นตุลาการคุณต้องมีความแม่นยำในตัวบทกฎหมาย ถ้าคุณจำตัวบทกฎหมายไม่ได้ นะครับคุณจะไปเป็นผู้พิพากษาได้ยังไงล่ะครับเพราะผู้พิพากษาต้องจำตัวบทกฎหมายได้หมดนะไม่ว่าเป็นหมื่นเป็นแสนมาตราก็ต้องจำให้ได้ นะครับนะจำทั้งหมดไม่ได้ก็ต้องจำสาระสำคัญได้หรือที่นักกฎหมายเขาเรียกว่าจำหลักได้ แต่ถ้าเกิดคุณจะไปสอบเป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการแล้วคุณจำไม่ได้ต้องลักลอบจดตัวบทกฎหมายเข้าไปในการสอบเนี่ย <laughs> ผมว่า คุณไปทำอาชีพอื่นดีกว่านะครับอย่ามาสมัครนะอย่ามาสมัครสอบเป็นผู้พิพากษาเลยไปทำอาชีพอื่นที่ผมพูดมาข้างต้นนี่ผมไม่ได้หมายถึงใครนะพอเห็นมีข่าวพันตำรวจเอกโดนจับ นะจดตัวบทกฎหมายย่อเข้าไป ในห้องสอบและโดนจับเรื่องทุจริตผมก็เลยอยากจะมาให้ความรู้นะครับว่าถ้าคุณจะเป็นผู้พิพากษาอัยการคุณต้องจำตัวบทกฎหมายได้หมดนะครับ ต้องท่องมันทั้งวันทั้งคืนน่ะ นี่มันเป็นก็เรียกอะไร competency หรือ นะความรู้ความสามารถแบบขั้นพื้นฐานของ คนที่จะเป็นผู้พิพากษาเลยนะครับ จริงไหมครับพี่น้องสวัสดีครับ